ครับ
ว่าเอาไก่น่ะมาให้เจ็ดตัว
อันนี้เฮ้อเออเอาปลาออกจากตัวนี้ละเฮ้อ
ไก่เก่าเนาะ
เออ
ว่าบ่
ไหนไอ
ไก่มาให้เจ็ดตัวไก่น้อย
ปลาหลดปลาหลาดอยู่ไหน
เลยเด้อว่าท่านอีกาสิมากินแล้วว่า
เยอะมากครับปลากูนะพี่น้องอุ้ยปลาลูกคอกปลาคอนน้อยๆนั่นนะ
เอาไปเลี้ยงว่าท่าน ต้นยางอะ เห็นรถเจ้า
พี่
แต่ว่าเลขที่บ้านข่อยนำได้ยายหนอม
กระมังหนึ่ง มกมกพี่น้องมก
มันฝันเกี่ยวกับเมียนเจ้าดิ
หาสี่คนหาคน
ทะเบียนหยัง
อันนี้อันนี้ปู ปูและ ปลาปูกินปลา ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อันนี้ปลาปลาไหลนะครับย่ายจับขึ้นมาเบิ่งดูย่าย จับขึ้นมาเบิ่งดูกำกำคว้ามันนะ ปลาด สองตัวโลครับ พี่น้องปลาดตัวบักใหญ่
นี่มันกระบยานเนาะน้องกระบยาน
เว้ย
เลขเจ็ดสิบเอ็ดตัวนี้เลข
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมตัวใหญ่มากเพื่อนๆใหญ่มาก
ฟังมัน
อืมพูดนะ เฮ็ดคูรูอยู่ แต่สะอ่อน
ลงบัดนี้เอา
ซ่อนสัตว์
ไปทอกคนเด้อแล้วค่อยทอกบ่อันเลือกเอา
อืม
กระเป๋ามาใส่ ทอกลงนี่บัดนี้ค่อยเอาให้
สิเบิดละได้ได้ยายนาง
แล้วจังว่าเอาอัน
เนาะเที่ยต้องประเดียวนี่
กระเทลงเดี๋ยวจะเฝ้าเอา
ฝนตกทั้งคืนนะครับ
โอ้ยป่าลุกน้อยๆเห็นหลายตัว
ป่าเยอะ <coughs> อืม เดี๋ยวก็ไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มา
ลูกน้อยด้วยแม่ปลาดุกน้อยตัวน่ะ
ประกอบอาหาร การกิน
ไม่อย่างนั้น
เราเลี้ยง
เยอะมาก เยอะมาก ดูภาพบรรยากาศ
จับมาคน
ผู้เฒ่า หาป่า เก็บป่า
เอาหัวอาหารมากิน
นะครับ ยอดสุดยอด
เอาหัวอาหารห้อยมากิน
ไปโทษแล้วค่อยโทษอันนั้นลงแบบนี้เธอเดียว
เอามาคนนั้นไปนั้นกิน
เดี๋ยว หมดแล้วล่ะ อยู่ใจละ
เก่งมาก เก่งมาก นี่ยังไง
ปลาแม่ไข่
ปลาแม่ไข่ ปลาขาวอีไทย <laughs> กูนะ
เก็บมาใส่แม่เอียน
อู้ตาสะอ่อน
เอียนว่าแม่นหยัง
เออ
เป็นตาสะอ่อนนะครับ
โอ้ยข้าวอันนั้นเนาะ
สุดยอด สุดยอด
อันอันผู้เตือนเราเก็บไปให้ผู้ส่งผู้เสียไปก้นว่าซะ
เยี่ยมเลย วันนี้
ก้นเอียนน้อยนะโอ้
อยู่บึงกาฬนะเพื่อนๆ จังหวัดบึงกาฬ
เอาเอาเอาใส่อันนี้นี่ยายนาง
แยกออกมาจากหนองคาย
ใส่ไปนี่เรืออันนี้เจ้าก็สิได้ไปอีกส้มใส่อันนี้นี่เสื้อก็นี่
ใส่ใจ อันนั้นผู้ส่ง
เก่งที่สุด
ผู้ส่งบ้านเอา ได้ละไปกูเด้อเอียนน้อยกูสิไปก้นว่าซั่นตา
เยอะมากเพื่อนๆเยอะมากปลา
มีแต่อันนี้ คนเลี้ยงใหม่คือคนกี่เดือน
คุณนะ อุ้ยสะอ่อน เต้นตุบๆอยู่สดๆนะครับเพื่อนสดๆโอ้ตัวนึงจะดากตัวเก็บมาเนี่ยป่ามันโดดออก
ปลาดักแม่ไปนะ
ไม่ไม่ เอาเลยเอาเลย เอ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย
ปลาช่อนน้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ละได้ละ
ปลาช่อนปลาช่อน
มันตีนมันตีน กุ้งถ้าเบิ่งปลาดุกน้อยเด้ออยู่อยู่ในหันแดงคือเด้อหันบัด
เยอะมาก หมกหมก
เอามาเอาทอกทอกทอกบัดนี้เลือกบัดสุดท้ายแล้ว
<laughs> เลือกปลาเลือกปลาช่วยกันนะครับ โอ้เยอะมากเยอะมาก
พูดน่ะไปแล้วมันเบิ่ง พูดน่ะอ้าวบัดนี้
เก็บอีก เก็บอีก
มาเลือก
โอ้เพื่อนๆเลย
เอา
ลูกนี้
เอากระมัง
อืม
ไปไปไป
เนี่ยเนี่ยมันมีปลา
โอ้โหป่าบัดนี้อยู่ในหัน
วันนี้กินปลา ในน้ำมีปลา
ในน้ำมีเอียน
อืม
เอางี้แต่มาเอียนเด้อ
หมดไปอีก ไปแม่ไปดังไฟหนักหอมๆแม่มันจะฮ้อนๆเนาะบัดนี้พริกสดมาใส่บัดนี้ พริกสด
โอ้อันนี้นะ
เก็บปลาเพื่อนๆเก็บปลา เยอะ
โอ้ยรอบหน้าบ่มีดอกขี้เงี้ย
อืม
ประมาณ น้ำมันไหลมันมาเจ้า
โอ้ยดีแม่ นี่ก็นั่งเรื่องอย่างอันเดียว
เข้าวะแต่ปลาดุกก็เลยว่าพักกันกินปลาดุกแค่คนเลยว่ะ
ผมก็กินย้อนว่า
บ่ได้
ผู้เฒ่าว่างหมดนี้กล้วย
บ่แม่น
บ่กินด้วย
แต่กี้หันกิน วันนี้เป็นแม่ลูกอ่อนมาไก่หันนั้น
คิดต่ำ
ย่าแล้วว่า ไม่ได้กินเด้อปลารสมันพิษใจว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเท้าป่านนี้ ก็เลยบ่กิน
อันตะคามันก็เป่าเนาะ อันใช่อันนั้นลาดเทาบ่รู้ว่าเราบ่กินเนาะแต่เราบ่เห็นโตได้แล้วว่าเรากินไปเดิกๆมาแล้วว่าเรา อันนี้คือเอาปลาดุก เนี่ย บ่พานี่แหละโอ้บ่รู้จักนี่แหละแล้วก็
ขอบคุณมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวมานำเสนอ
เป็น ใส่
เรื่องดีๆนะครับผม
เรา
มาแล้วกินน้ำกันเพื่อนๆกินน้ำกันครับผม ปลาปลาปลา
ก็เดียวมาเด้อ
ปลา เยอะมากนะครับผม ขอบคุณครับในการรับชม